นะผมยอมให้เขา
อ่าสอบถามในหน่อยเพิ่งมาถึงนะครับ ไปไหนกันหมด
เขาไปช่วยยกน้ำขึ้นรถ
อ๋อ
ช่วยยกน้ำขึ้นรถอยู่ตรงวัดผาป่องหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
ผมขี่ผ่านอยู่นะเมื่อกี้
เห็นไหม มีคนไหม
ไม่ไม่ได้มองเข้าไป นึกว่ากลับมาแล้วเห็นยกตั้งแต่กลางวัน
ใช่ ตอนนี้ก็เห็นเขายกอยู่
อืม
น่าจะเต็มคันเลยมั้ง
มีคนไลฟ์สดไหม
ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่อยู่เกือบทุกช่องแล้วมั้งที่ไลฟ์สดอยู่
อืม
เห็นเขายกน้ำขึ้นโอ้รถไม่ใช่เล็กคันเล็กเด้
อ๋อ
นั่นน่าจะเท่ากับรถหกสิบล้อเลยมั้ง
อันเดี๋ยว เห็นเห็นรถประมาณรถสิบล้อนี่แหละ
อ่า
เดี๋ยวขออนุญาตใส่หมวกก่อนนะครับ มันฝนจะตก
จ่าM มานะ รอบนี้มาคนเดียวฉายเดียวนะหมูโจ
โจ โจไปช่วยน้ำท่วม
หมูโจไปช่วยน้ำท่วมเหรอ
ที่ขอนแก่นครับ
โอ
ผมก็เพิ่งกลับมาจากขอนแก่นเมื่อกี้
้ อืมพรุ่งนี้จะไปไหมเนี่ยจ่าM
ไปเด้อ
พรุ่งนี้ก็ไปนะ
คงไม่พลาดนะครับ คงไม่พลาด
ลุยเลยใช่ไหม
สายลุยอยู่แล้ว
สายลุย
มีอะไรให้ขนไหมเนี่ย
เห็นเมื่อกี้เขาเอารถใส่เอาน้ำใส่รถชิด
อืม
แต่ว่าอันพ่อมาต่อยมาแอบเอาไปแล้ว เพื่อจะเอาไปใส่รถหกล้อนั่นแหละสิบล้อนั่นแหละ
อืม
เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องหลายคันไง คันเดียวแบบลุยน้ำได้เลยไง เพราะว่ายกสูงอยู่แล้วไง รถสิบล้อมันสูง
อืม
จะได้ไม่ต้องไอ้นี่เลย
ในในไม่ได้ไปใช่ไหม
ผมสายสายอยู่กับที่ครับผม
อยู่บ้านเนาะ
เป็นรปภประจำจุด
อ๋อดูเฝ้า เฝ้ารักษาการนะครับ
รักษาการอยู่ตรงนี้ฮะไม่ได้ไปไหนหรอกผม
ครับ เอาแอดชีตมาเหรอตัวนี้
คิดเพิ่นเอารถลุงไปเลย
อ๋อ
เอาไปเมื่อกี้นี่เองออกเพิ่งออกไปเมื่อกี้เองเอทิต
บอได้เห็นที่หน้ารถนะ
แมนบอเจ้าตาฟาดบ่แม่นบอ
ถอยไปถอยไปแล้วสิเลี้ยวเห็น นี่ครับ
แมนบ่เนาะ
เรามาถึงบ้านกกอกแล้วนะครับ
บ่เห็นบ่มี
เอาบ่
ตาฝาดแล้วผีหลอกแล้ว
อันนี้เคยนั่งอยู่หั่น
ไหนเดี๋ยวนี้
เสื้อส้มๆแหม
เอ้า เอาแล้วรถลุงใครขี่เมื่อกี้นี่
เอาไปถามปะไปถามปะ
ไป
ไปถามปะ
เฮ้ย ได้ข่าวว่าแอดทิตขับรถลุงไปเฮ้ยทำไมมานั่งอยู่อยู่นี่แม่นวิญญาณบ่
นี่ครับ บรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่กกอกนะครับ เห็นว่าลุงไม่อยู่บ้านนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะนี่นะครับ เดี๋ยวเราไปหาแอดชีตก่อนนะครับ อือหือ
จ่าM ที่ไหนล่ะโอ้ยจ่าM กำลังมา เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงสายบิ้วกำลังมา มา เมื่อกี้นะ จ่าM ผมกับอ่าหลายๆคนช่วยกันขนน้ำใส่รถคันนี้เต็มกระบะ
อืม
มันเฮียไปใส่บัดนี้
เอ้า
มันเฮีย
เราไปถามเจ้าบ้าน
ไปไปถามแอดชิด
ถามเจ้าบ้าน ถามเจ้าบ้าน
ใครมาที่บ้านนะครับผม
เอ็ด
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตนะครับ
อ้าวทำไมมาดึกๆครับ ผม
โอ้กับเวลานี่ล่ะ
พรุ่งพรุ่งนี้วันอะไรพรุ่งนี้วันอะไร
วันเสาร์
เอาพรุ่งนี้วันเสาร์เหรอบ่
เงียน
โอ้ครับ ผม โอ้ใจเอี่ยมมากนะ
เอาลงมือลงเว้นมาเนี่ย
เอาอันของเล่นข่อยไปแล้ว
เพิ่นไปซอยน้ำท่วม
เอา
อยู่ขอนแก่น
โอ้เพิ่นไปซอยอยู่ขอนแก่น
ติดภารกิจอืม
โอ้เพิ่นบ่มาไปซอยมื้ออื่นไปโกสุมพิสัยเด้มื้ออื่นน่ะ
บ่
เออน้ำหกหนึ่งหนึ่งรถหกล้อ
เพิ่น เพิ่น บ่
แล้วก็โอ้ย
อืม
พวกมาม่าปลากระป๋องเต็มอยู่
เห็นอยู่เห็นอยู่
เออสองรอบสามรอบแล้วค่อยไปค้นนะ
หลายบ่นี่ของมีหยังให้ผมขนอยู่มั้
พูดแล้วไม่แต่ไปแพ็คซอยป่าหมดแล้ว
บ่
อาชีอาจเป็นของแห่ง
ก็จะมีมืออื่นลุงน้องมาอ่านปะ
บ่มา
ไปน้ำเด้อมืออื่น
ไปเด้อล่ะ
เออติดรถไปน้ำ
เอาเดี๋ยวเขาเอารถเจ้าไป
นั่นแหละ
ข่อยข่อยกระย่านน้ำเนาะตั้งแต่ไปอันข้างพุ่นแล้วข่อยกระย่าน
โอ้เพิ่นไปนำเพิ่นสิได้ถ่ายคลิป
อ่าเข้าใจเข้าใจคิดได้นะเพิ่น
โอ้ยแผนสูงอะน่ะไม่เป็นไร
ก็
เพิ่นก็
ผม
อ่า
รถรถลุงรถลุงรถ จ่าM ก็พอแล้วก็ไปน้ำจ่าเอ็ม
เนี่ยแม่นบ่แม่นสิตั้งใจถ่ายคลิปบ่ฮะ
อืม
บ่ได้ตั้งใจเต็มที่ครับ
ให้ถ่ายเต็มที่เลยให้ถ่ายเต็มที่เลย
เออเต็มที่นะยังมือนะวะ
เพราะว่าสองงวดแล้วที่บ่ค่อยได้ถ่ายครับ
อืม
เออ
อืม
บอกถึงมันรถตามพร้อมนะ
อืม
รถเพิ่นตามพร้อม
รถตามรถตามผมบ่ฮู้ว่าน้ำมันขึ้นสูงบ่นะ
ส่ำใดอ่า
ยังตามอีกบ่รุ่นนี้
บ่บ่แม่นจังดอกคือแบบว่ามันก็สิมีแต่ของก็สิมีรถลุงกับรถ จ่าM แล้วก็
อืม
รถ
หกล้อ
สร้างพงรถหกล้อเขาเจ้าไปแล้วขึ้นนี่
อ๋อเขาไปท่า
อืมเขาเจ้าต้องไปถาเพราะว่าเขาเจ้าเดินทางช้าบ่คือรถเฮานะมันคล่องตัวกว่า
อืมเออเราเราเราขี่ไวเรา
โอ้เออ
อืม
ขี่ไว
รถหกล้อมันวิ่งช้า
อืม
กำหนดการวางในกำหนดการ
ก็มื้ออื่นก็สิออกแต่เช้าหั่นล่ะครับ
หกโมงคือเก่า
ครับบ่รู้คือกันว่าหกโมงหรือเปล่า แต่ว่าเพิ่นก็สิออกเช้าอยู่ดอกมั้งแต่ว่ามันบ่ไกลคือจั่งทุกทุกเทื่อที่เราไปมันแค่นี้เนาะ
เออมันออกจากร้อยเอ็ดก็ฮอดแล้ว
เออ ออกจากร้อยเอ็ดก็ฮอดแล้วนะหั่นล่ะหัวหน้า
แล้วสรุปน้ำเฮียไปใส่หุ่งไป
ลุงมาเอาไปแล้วครับ ผมเอาไปใส่รถหกล้อ
อ๋อลุงมาเอาไปแล้ว
อืมเขาเจ้าอยู่วัดผาป่องบ่
น้ำเพิ่นมาเอา เออ ตอนนี้อยู่วัดพระอ่า วัดถ้ำพระผาปล่องครับผม
อืม
เอามื้ออื่นวันเสาร์เลยติจ่าเอ็ม
วันเสาร์
เอาติเพิ่นลงมือตัว
ของ บ่เอาของเหรียญมานำ
เออบ่เอาของเล่นข่อยมานำเนาะ
อืม
คิดฮอดอยู่ลูกน้องคิดฮอดอยู่
โอ้ยหมูโจข่อยเนาะ
ลูกน้องคิดฮอดอยู่เสียดายอยู่หมอ
เอ้ยโอ้ย นี่ก็สิได้คอนเทนต์ไปซอยน้ำท่วมคือกัน
อืมบ่อันนั้นเขาไปงานงานหลวงงานหลวง
ไปกับลุง อ๋องานหลวงอ๋อ
อืม
งานหลวงงาน
อ๋อ ทาง
งานลาดไว้ทีหลัง
ทางกองทัพกองทัพบก
อืม
เอ่อกองทัพบกไปซอยน้ำท่วมอยู่ขอนแก่น
เอาเจ้าก็บ่ได้ไปสนะ
อ๋อ
กลับมามื้อนี้
มันคนมันคนละหน่วยกันบ่
เพิ่นไปเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันไป
กลับมามื้อนี้ บ่ได้เบิ่งคลิปบ่ผมไปเล่นเรือ
อืมเปลี่ยนกันไปเนาะ
โอ้
อืมโอเคนะครับ ผมทางเจ้าหน้าที่ อ่าตำรวจทหารก็ให้ให้ความช่วยเหลือเนาะ ให้ความช่วยเหลือประชาชนอยู่เนาะ
ลงพื้นที่ลงพื้นที่
ครับอันไปไปจังหวัดเลยนะโคราช
เออซอยเต็มที่
ขอนแก่น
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 ของหน่วยเอ็มไปช่วยที่ขอนแก่น
อื
อื
เดี๋ยวนี้น้ำมันไหลลง
มันไหลมาสารคามบัดนี้
สารคาม โกสุม
มันก็สิไปเรื่อยๆเด้บัดนี้
ร้อยเอ็ดอ่ะพรุ่งนี้จะไป
สารคามก็สิไปยโสธรเด้บัดนี้
จะจะไปสารคามกับร้อยเอ็ดบอก
แม่นบ่
แม่น
สารคามก็สิไปยโสธรบ่ไปน้ำชี
โสธรอุบลพู้นล่ะลงมา
อ่าอุบลบัดนี้
อืม
มันสิไหลลงไปเรื่อยๆเด้น้ำ
ลงไปเรื่อยๆ ตามน้ำชี
จาก
น้ำชี
จากโคราช โคราชมาขอนแก่น
อืม
เอ้ยจากชัยภูมิมาโคราชโคราชมาขอนแก่น
แสดงว่ามันเอียงไหลไปตามจังหวัดไปเรื่อย
มันมันคือมันตามตามแม่น้ำชีครับผมนะครับผมนะ
แม่นซี่อ่าทางต่ำทางต่ำ
อืม
ครับจ่าเอ็มครับ เอ็มก็มานะครับ มีเรามีกำลังเสริมนะครับจากเจ้าหน้าที่มานะครับ
กำลังเสริมกำลังเสริมเงินสิไปนำแม่นบ่
ครับไปน้ำครับผมเคลียร์รถ
โอเคโอเค
จองที่ไว้แล้วโอ้จองที่ไว้แล้วเรียบร้อยได้เลย
ให้เรียบร้อยนะครับจองที่ เออเคลียร์เคลียร์ที่ให้เรียบร้อยแล้วครับผม
เรียบ เรียบร้อยแล้วได้เลย
มานั่งข้างหลังก็นั่งได้อยู่ถ้ามีถ้า
นั่งข้างหน้าครับผม
บ่ถ้ามีใครอยากไปนำอีก
อ๋อ
ได้อีกสองคนเนาะ
อ่า
ประมาณสองคน
เพราะว่ารถรถจ่าเอ็มรถสูง
รถสูง
สามารถลุยน้ำไปได้ละ
พี่ทีไปไหม
พิธีน่าจะไปอยู่นะครับ พิธี
อืมเพิ่นกลับไปพักแล้ว
เพิ่นกลับไปพักแล้วครับมื้ออื่นต้องมาแตะเช้านะ
อืม เพิ่นเจอกันเนาะ
อ่า
ฝนตกซุมื้อเลยบ่เนี่ย
ตกซุมื้อครับช่วงนี้ตกซุมื้อประมาณตั้งแต่วันที่สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
อืม พายุเข้าเนาะ
อืมพายุเข้า
อืมก็อยู่เข้า
อะไรซุซุคาเปซุบ่ชื่อก็ได้
เอ้ามื้อนี้วันเสาร์เหรอบ่เออมื้อนี้วันศุกร์เหรอบ่
วันศุกร์
ผมละโอ้ผมละคิดอยู่ เอ้าจ่าเอ็มขึ้นมามื้อนี้โอ้จ่าเอ็มลาบ่วะ
วันศุกร์วันศุกร์อ๋อคิดว่าอ๋อสิเห็นลุงแพ็คของเดียว
เออเห็นลุงไปของลาลามาบ่สิไปนำสวนน้ำกันบ่วะลงมือลงเว้นได้นี่จ่าเอ็มเลย
จ่าเอ็มล่ามาคักเดียว อืม
อืม
โอ้เนาะเสียดายหมู่โจข่อยบ่มานำ
สิแล้ว
เอาฝากความขึ้นฮอดนะฝากความขึ้นฮอดนะนะ
โอ้ยกันหอดเด้อหมู่โจเด้อนะครับผม
มาให้เล่นมาอีกแล้วอาจารย์อะ
อันอันมืออื่นเดินทางตามมาหลุดเด้อเข้าใจว่าข่อยข่อยเหงาข่อยบ่มีคนแกล้ง
อืมนี่นะหมูโจนะครับ
เออ
นาชิดนาชิด
นาชิดนาชิดตลอด
เอามากันแล้วเนาะใครหรือเปล่า
ลุงมาแล้ว เมื่อกี้อ่าลุงจิมมี่เพิ่นไปครับ
ผลมาแล้วมาแล้วไป
อืม
ข่อยปวดแควข่อยปวดแคว
ลุยเถอะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เด้อพี่น้อง
เอาเอาเจ้าคือเฝ้าไปไว้แท้
ไปไปไทยลุงอยู่จักบาท
เออไปลุงมาแล้วเนาะเออเออเดี๋ยวได้ไปถามข้าวตามข้าวกันเนาะ
อืม
ช่องไหนโบที่ channel นะ
เอาในโอ้ในเบิ้ลสองคลิปเร็วมาก
ทีม YouTube ของเรานะครับก็มาถึงกันแล้ว
โอ้จวดอีกว่ะ ในเบิ้ลมามันน่ะเบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้องไปเราบุญ
ลุงกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผมก็ถามลุงมึงดูว่าเครื่องเป็นยังไงแล้วน้ำในเท่าไหร่ใจเอ็มใจเอ็มใจเอ็ม
หึ
ใจเอ็มถามลุงเด้อเฮ็ดเฮ็ดคอนเทนต์เฮาขอที่ไทย
ถามน้ำกันนี่แหละ
อ๋ออันนี้รถช่างพงรถช่างพงนี่รถลุงเดี๋ยวตามหลังมา อันนี้รถช่างพง
นี่นะครับทีมงานมาแล้วนะครับ
ทีมงานนะครับ ทีมงานอันนี้ช่างพงผมยูทูบเบอร์มานะครับผมนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้รถช่างพงก็ไปด้วยนะครับ
อืมรายการเลย
เมื่อยเลยเนาะ เอาไม่ได้กินเลยเหรอ
ห้องนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไง
นี่เดี๋ยวลุง
ผู้ใดมาลักน้ำข่อย
โอ้พอเห็นนี่แล้ว
รถดิ จะมาลักน้ำข่อยบ่
ย่าน
เจ้าเจ้าซวยไม่รู้เลย
ย่านรถเจ้าหนัก ก็เลยมาลัก
โอ้ลุงเข้าบ้านนะครับ ลุงเข้าบ้านแล้ว
ยามากแล้วเขาก็ปั๊บเลยวะ ไปเลยบัดนี้เขาเขาเทยังไงล่ะบัดนี้มันก็ยังกับเพื่อนสั่นใจเอ็ม
เอินนะเอินเอินเอิน ลุงครับสวัสดีครับโอ้ลุงเปียกนะครับตากฝน เดี๋ยวเรา
ลุงเปียก
จะไปร่วมทำบุญกับลุงอยู่
เออ อันนี้ก็ยูทูบเบอร์
นี่บรรยากาศล่าสุดเนาะ
อ้าวแล้วลุงกิมไปไหนอะ
น้ำกี่แพ็คอะ
คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เออ
ครบไหม